เคยได้ยินชื่อแร่แรร์เอิร์ธกันไหมครับ หลายคนอาจจะไม่คุ้นเลย แต่เชื่อไหมคะว่ามันคือส่วนประกอบที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังโลกยุคใหม่ของเราทั้งหมดเลย ตั้งแต่สมาร์ทโฟนในมือเราไปจนถึงเทคโนโลยีแห่งอนาคต ล้วนมีเจ้าธาตุโลหะพวกนี้เป็นหัวใจสำคัญครับ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรกันแน่ที่เป็นหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ แล้วก็นวัตกรรมที่จะมาเปลี่ยนโลกในวันข้างหน้าคำตอบเนี่ยอาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยก็ได้ แล้วมันกำลังจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของโลกเลยทีเดียว ใช่แล้วครับธาตุโลหะลึกลับแค่ สิบเจ็ด ชนิดนี่แหละกำลังกลายเป็นสมบัติล้ำค่าในเชิงยุทธศาสตร์ที่ทุกชาติต้องการ และเป็นชนวนของการแข่งขันครั้งใหม่ที่ดุเดือดมากๆครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ไอ้เจ้าธาตุเหล่านี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมแค่ชื่อของมันก็ทำให้หลายคนเข้าใจผิดไปไกลแล้ว แร่แรร์เอิร์ธหรือ R E E S เนี่ยนะครับ คือกลุ่มธาตุโลหะ สิบเจ็ด ตัวที่มีคุณสมบัติทางเคมีคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่ทำให้พวกมันพิเศษแบบสุดๆ เลย ก็คือคุณสมบัติด้านแม่เหล็กที่ทรงพลังมากๆ การเรืองแสง หรือการเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นยอด ซึ่งบอกเลยว่าหาวัสดุอื่นมาแทนได้ยากจริง ๆ ครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับคำว่า rare หรือหายากในชื่อของมันเนี่ยแหละ ที่ทำให้คนสับสนกันเยอะเลย ในความเป็นจริงแล้วธาตุบางตัวในกลุ่มนี้มีอยู่บนโลกเยอะกว่าทองแดงหรือตะกั่วซะอีก แต่ความหายากที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ที่กระบวนการสกัดที่ซับซ้อนสุดๆ และใช้ต้นทุนมหาศาล เพื่อที่จะแยกธาตุแต่ละตัวให้บริสุทธิ์ออกมา นี่แหละครับ คือคอขวดของจริง แล้วถามว่ามันสำคัญขนาดไหน โอ้โห เอาเป็นว่ามันคือหัวใจของแทบทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่ยุทโธปกรณ์สุดล้ำ อย่างเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า ที่ต้องใช้แร่แรร์เอิร์ธเกือบ สี่ร้อย กิโลกรัม ไปจนถึงเทรนด์พลังงานสะอาดอย่างมอเตอร์รถยนต์ไฟฟ้า ที่ต้องใช้แร่กลุ่มนี้ สามถึงห้า กิโลต่อคัน หรือแม้แต่อุปกรณ์ใกล้ตัวมากๆ อย่างสมาร์ทโฟนและหลอดไฟ แอล อี ดี ก็ขาดมันไปไม่ได้เหมือนกัน และพอของมันมีความสำคัญขนาดนี้ การควบคุมแหล่งทรัพยากรก็เลยกลายเป็นอำนาจ และนี่คือจุดที่จีนก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ จนเรียกว่าสามารถผูกขาดตลาดโลกไว้ได้เกือบเบ็ดเสร็จเลยครับ มีคำพูดที่โด่งดังมาก ๆ ของเติ้งเสี่ยวผิง ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เลยนะครับ ที่บอกว่าตะวันออกกลางมีน้ำมัน จีนมีแรร์เอิร์ธนี่แสดงให้เห็นเลยว่าการที่จีนครองตลาดทุกวันนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่เป็นผลมาจากแผนการระยะยาวที่วางเอาไว้หลายสิบปีแล้ว ถ้าเรามาดูตัวเลขกันนะครับ ปัจจุบันเนี่ย จีนมีส่วนแบ่งการผลิตแร่จากเหมืองประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งโลก ซึ่งถือว่าสูงมาก ๆ ใช่ไหมครับ แต่จะบอกว่าตัวเลขนี้ยังไม่ใช่ภาพทั้งหมดของอำนาจที่แท้จริงของจีนเลยนะ อำนาจที่แท้จริงของจีนอยู่ตรงนี้ต่างหากครับ จีนควบคุมกระบวนการแปรรูปแร่ไปเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์และพอไปถึงขั้นการผลิตแม่เหล็กประสิทธิภาพสูงนะครับ โอ้โห มากกว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ของโลกเลย นี่แหละคือการกุมหัวใจของเทคโนโลยีเอาไว้ คือการเปลี่ยนวัตถุดิบให้กลายเป็นของที่ใช้งานได้จริง ซึ่งมันสำคัญกว่าการทำเหมืองเยอะเลยครับ ถ้าเราลองดูภาพรวมของห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดนะ จะเห็นเลยว่าขั้นตอนกลั่นน้ำหรือการแปรรูปนี่แหละ คือจุดคอขวดที่สำคัญที่สุดที่จีนคุมเกมเอาไว้ ถึงแม้ประเทศอื่นจะขุดแร่ขึ้นมาได้ แต่สุดท้ายก็ยังต้องส่งไปให้จีนแปรรูปอยู่ดี การที่ต้องพึ่งพาจีนมากขนาดนี้ มันก็สร้างความเปราะบางเชิงยุทธศาสตร์เหมือนกัน และตอนนี้ล่ะครับ ทั่วโลกก็เลยเริ่มตื่นตัวกันแล้ว และกำลังพยายามอย่างหนักที่จะสร้างห่วงโซ่อุปทานทางเลือกขึ้นมาใหม่ อย่างสหรัฐอเมริกานี่ก็เดินเกมหลายด้านพร้อมกันเลยครับ ทั้งการพยายามฟื้นฟูอุตสาหกรรมในประเทศตัวเอง ใช้กฎหมายพิเศษเพื่ออัดฉีดเงินทุน และที่สำคัญมากๆเลยก็คือการสร้างพันธมิตรกับประเทศต่างๆ ทั่วโลก เพื่อลดการพึ่งพาจีนลงนั่นเอง และท่ามกลางการแข่งขันของยักษ์ใหญ่นี้เองนะครับ ก็มีผู้เล่นหน้าใหม่คนหนึ่งก้าวขึ้นมาแบบน่าประหลาดใจมากๆ จนกลายเป็นตัวแปรสำคัญ หรือที่เขาเรียกว่าเป็นรัฐเดือยที่สามารถเข้ามาถ่วงดุลอำนาจในเกมนี้ได้เลย และประเทศนั้นก็คือ ประเทศไทยเรานี่เองครับ ข้อมูลล่าสุดจากหน่วยงานสำรวจธรณีวิทยาของสหรัฐเนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่ากำลังการผลิตของไทยเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดสุดๆ จากแค่ สามพันหกร้อย ตันในปี สองพันยี่สิบสาม พุ่งขึ้นไปเป็น หมื่นสามพัน ตันในปี สองพันยี่สิบสี่ เพิ่มขึ้นถึง สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ภายในปีเดียวทำให้ไทยกลายเป็นผู้ผลิตรายใหญ่อันดับ หก ของโลกไปอย่างรวดเร็วเลยครับ แต่ว่าเรื่องราวมันยังไม่จบแค่นี้ครับ เพราะว่าเบื้องหลังการแข่งขันเพื่อสร้างเทคโนโลยีสีเขียวเนี่ย มันยังมีความจริงอีกด้านที่ซับซ้อนซ่อนอยู่ นั่นก็คือต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมที่มหาศาลจากการทำเหมืองแร่แรเอิร์ธนี่เอง สองพัน ตัน ตัวเลขนี้หมายถึงอะไรกัน ความจริงก็คือ ในการผลิตแร่แรเอิร์ธที่พร้อมใช้งานได้แค่ หนึ่ง ตัน เราอาจจะต้องสร้างของเสียที่เป็นพิษมากถึง สองพัน ตัน นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ความย้อนแย้งแห่งความยั่งยืนครับ ที่เทคโนโลยีพลังงานสะอาด กลับต้องพึ่งพาหนึ่งในอุตสาหกรรมเหมืองแร่ที่สกปรกที่สุดในโลก ผลกระทบของมันรุนแรงมากนะครับ ตั้งแต่การใช้วิธีชะล้างด้วยกรดที่ทำให้แม่น้ำปนเปื้อนโลหะหนักไปหมด การทำลายป่าไม้ และที่น่ากลัวที่สุดคือ แร่แรเอิร์ธมักจะเกิดอยู่กับธาตุกัมมันตรังสีอย่างทอเรียมและยูเรเนียมทำให้เกิดกากแร่กัมมันตรังสีที่ต้องจัดการอย่างระมัดระวังสูงสุดเลยครับ พอเจอกับความท้าทายทั้งทางภูมิรัฐศาสตร์ และสิ่งแวดล้อมแบบนี้ อนาคตของแร่แรเอิร์ธก็เลยกลายเป็นการแข่งขันกันระหว่างการพัฒนากระบวนการที่มีอยู่ให้ดีขึ้น กับการคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะเข้ามาทดแทนมันไปเลย ตอนนี้มันมี สอง แนวทางหลักๆ ครับ ทางแรกก็คือการรีไซเคิลเพื่อสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียน แต่เอาจริง ๆ นะครับ มันยังทำได้ยากและมีอัตราการรีไซเคิลที่ต่ำมากๆ ส่วนแนวทางที่ สอง คือการคิดค้นวัสดุใหม่ที่ไม่ต้องใช้แร่ rare earth เลย ซึ่งถ้าทำได้เนี่ย นี่อาจจะเป็นการพลิกเกมอย่างแท้จริงเลย และนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ครับ เทคโนโลยีอย่าง Clean Earth Magnet ที่พัฒนาโดยบริษัท Niron Magnetics เนี่ย เขาใช้แค่เหล็กกับไนโตรเจน ที่หาได้ง่าย ๆ มาผลิตแม่เหล็กประสิทธิภาพสูง ถ้าเทคโนโลยีนี้ประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์เมื่อไหร่นะครับ มันก็อาจจะเป็นการรุกฆาตทางภูมิรัฐศาสตร์ทำให้การผูกขาดแร่แรร์เอิร์ธของจีนหมดความหมายไปเลยก็ได้ และสุดท้ายมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราต้องขบคิดกันต่อนะครับว่า อนาคตของนวัตกรรมและดุลอำนาจของโลกเนี่ยจะถูกกำหนดโดยทรัพยากรที่เราต้องแย่งกันขุดจากใต้ดิน หรือจะถูกกำหนดโดยความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ในห้องแลบที่จะทำให้ทรัพยากรเหล่านั้นหมดความจำเป็นไปเลย นี่คือสิ่งที่น่าติดตามอย่างยิ่งครับ